เรามาดูสองแม่ชูชื่นกันค่ะ แม่กำไรทอง โอ้ยเห็นแม่ไม่ได้เลย เห็นแม่ต้องวิ่งมาหาเลยใช่ไหมลูกหืม เนี่ยค่ะกำไรทอง ส่วนแม่ทองมา ทองมา ทองมาเป็นไงบ้างลูก ฮะ ทองมาดูท้องสิเนี่ย ทองมาท้องน้องจะแน่นมากเลยค่ะ จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยอ้วนของแม่เนี่ย ฮะ อ้วนของแม่เนี่ย จะก้มเลียพุงตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ยค่ะเด็กๆ ทองมาตั้งแต่น้องทำหมันมาท้องน้องจะใหญ่มากเลยค่ะ ท้องแน่นปักเลย เด็กๆลุมล้อม ลุมล้อมพี่ทองมีเหรอลูก ฮะ พวกหนูลุมล้อมพี่ทองมีใช่ไหม เนี่ยค่ะ ลูกๆของเรา พอดีแม่กิ่งเอาทองมีกับทองมาศออกมาเดินเล่นข้างล่าง ออกนอกกรง เอ๊ะ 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 ไม่เอาลูก อย่าแกล้งน้องนะลูก แล้วลูกสาวคนนี้ของแม่ล่ะลูก หืม หืม ฮะ ลูกสาวคนนี้ล่ะ เด็กน้อยตะมุตะมิ ส่วนตะมุตะมิน้อยของเรา สาวน้อยทองจันทร์น่ะลูก หืม อุ้ย สาวน้อยทองจันทร์ของแม่เนี่ย ตะมุตะมิน้อย ทองมั่นทองจันทร์ค่ะ อุ้ย รักกันลูกรักกัน น้องกำลังน่ารักน่าชังเลยค่ะ ทองมั่นทองจันทร์ทองหยด ทองมั่นมานั่งเฝ้าน้องเหรอลูก ฮะ ทองมั่นมานั่งเฝ้าน้อง แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆกับกุลทอง ฝาก แม่ๆช่วย กดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็ดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่า คนดูจะน้อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ ฝากติดตามพวกหนูหน่อยนะคะนะลูกนะ ทองเพิ่มทองเติมทองเต็ม อันนี้สามแม่ลูกเขา อืมทองมาไม่ต้องลูกทองมาไม่ต้องไปก่อกวน แต่งตัวให้ลูกอะลูกอืมทองเพิ่มแต่งตัวให้ลูก ทองเพิ่มน้องพอน้องเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมา น้องสวยขึ้นทุกวันค่ะ น้องจะแบบอ้วนอ้วนท้วมเลยอย่างทองมาจะยากเพราะน้องเป็นโครงยาว แต่พอน้องเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นน้องจะสวย ทองเติมทองเต็มก็เหมือนกันค่ะ หุ่นน้องจะสวย สามแม่ลูก สาวน้อยของเราแต่งตัว เล่นหางพี่ทองหยอด น้องเล่นหางอะลูกฮะ รู้ไหมเนี่ย ทองหยอดมานั่งอ้อนแม่น้องเล่นหางค่ะ ความสุขมากมาย หนูขอเล่นหางหน่อยนะพี่ทองหยอดนะ พี่ทองหยอดหางยาวหนูขอเล่นหน่อยนะ นะคะ เด็กๆ น้องเล่นหางหนูอะลูกหืม ไม่เอาละไม่เล่นละ ไปเล่นหางตัวเองดีกว่า ใช่ไหม หนูไปเลียหางตัวเองดีกว่าหนูไม่เล่นแล้วหางพี่ทองหยอด ความน่ารักของเขา